สรุปข่าว gossip ตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจกันนะครับ ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนมีการรายงานออกมาว่าอัลเอติฮัดทีมดังจากลีกซาอุดิอาระเบีย มีการขยับยื่นข้อเสนอให้กับสโมสรอาร์เซนอลแล้วนะครับ เพื่อทำการทาบทาม ดึงตัวเลอันโดร ทรอสซาร์ตัวรุกทีมชาติเบลเยียม ให้ย้ายออกจากถิ่นเอมิเรตสเตเดียมซึ่งหลังจากนี้ครับก็ต้องขึ้นอยู่กับทางอาร์เซนอลแล้วนะครับว่าจะมีการตัดสินใจอย่างไร แม้ว่าตลาดในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ของอังกฤษจะปิดทำการไปแล้วนะครับ แต่ทุกสโมสรยังสามารถขายนักเตะให้กับลีกซาอุดิอาระเบียอยู่นะฮะเนื่องจากว่าลีกซาอุยังไม่ปิดตลาดนะครับ โดยที่ทางโรมาโนมีการระบุออกมาว่าทีมอย่างอัลอิตติฮัดได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมูลค่า 35 ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวทอสซาเป็นที่เรียบร้อย การตัดสินใจขึ้นอยู่กับอาร์เซนอลครับ ซึ่งทางนักเตะยังคงมีส่วนสำคัญในทีมของมิเกล อาร์เตต้าอยู่ ข้อเสนออย่างเป็นทางการจากอัลอิตติฮัดมาถึงก่อนเส้นตายของทางลีกซาอุ เมื่อพวกเขากำลังมองหาตัวริมเส้นรายใหม่เข้ามาร่วมทีมโมฮาเหม็ด ซาลาห์ครับแนวรุกทีมชาติอียิปต์ของทางลิเวอร์พูลออกมาบอกเป็นในว่าเขาเตรียมอำลาสโมสรลิเวอร์พูลหลังจากจบฤดูกาลนี้ ในตอนนี้ครับยังไม่มีใครคุยเกี่ยวกับผมเรื่องของสัญญา ดังนั้นผมเลยคิดว่าผมอาจจะเล่นที่นี่เป็นฤดูกาลสุดท้าย แล้วก็เราจะต้องรอดูกันตอนสิ้นสุดฤดูกาลมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมนะครับ แต่ไม่มีใครคุยกับผมจากสโมสร แต่เราคงต้องรอดูกันต่อไปสำหรับสัญญาของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ในถิ่นแอนฟิลด์นะครับจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้า แล้วก็เขายอมรับว่านี่อาจจะเป็นปีสุดท้ายของตัวเขาเองกับสโมสรลิเวอร์พูล โดยก่อนหน้านี้ครับดาวเตะวัย 32 ปีรายนี้ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย โดยมีอัลอิตติฮัดเคยมีการยื่นราวๆ100 กว่าล้านปอนด์แต่ว่าทางลิเวอร์พูลบอกปัดเป็นที่เรียบร้อย วิลเลียน สตาร์ชาวบราซิล เตรียมเดินทางไปยังกรีซเพื่อเจรจาตกลงการย้ายทีมไปร่วมงานกับทางโอลิมเปียกอส หลังจากที่กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดในช่วงเวลานี้สำหรับวิลเลียนวัย 36 ปีครับตัดสินใจปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับทางฟูแล่มที่เขามีประสบการณ์แล้วก็ผลงานที่ดีกับทีมในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา เพื่อหาโอกาสครั้งใหม่ในช่วงปลายอาชีพการค้าแข้ง โดยเขาตกเป็นข่าวกับทางสโมสรในตะวันออกกลาง แต่อย่างไรก็ตามตามรายงานล่าสุดมีการระบุออกมาครับว่าเขากำลังจะตกลงเป็นผู้เล่นรายใหม่ของโอลิมเปียกอสแล้วนะฮะ การย้ายทีมของวิลเลียนในครั้งนี้คาดว่าจะถูกนำไปเพิ่มมิติในแนวรุก แล้วก็แทนที่นักเตะอย่างคันตอส ฟอร์ทูนิสที่ย้ายออกจากทีมไปร่วมงานกับทางอัลคาลีในลีกซาอุดิอาระเบียนั่นเองสำหรับคริส มอลลิงครับ อดีตแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ออำลาโรม่าแล้วก็ฟุตบอลในยุโรปหลังจากที่มีการตอบรับข้อเสนอจากอัลฟายาในลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยเซนเตอร์แบ็กวัย 34 ปีรายนี้ครับ เตรียมสิ้นสุด 4 ปี กับการเป็นนักเตะของ AS Roma ซึ่งเขาผ่านการลงสนามมากกว่า 150 เกมให้กับสโมสร พร้อมกับการเดินออกจากทีมด้วยการมีถ้วยแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในปี 2022 โดยมีการระบุว่าทางนักเตะเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายเพื่อย้ายทีมในกรุงโรม ก่อนที่จะมีการเดินทางไปเซ็นสัญญากับต้นสังกัดอย่างอัลฟายาซึ่งมอบสัญญาฉบับใหม่เป็นระยะเวลา 2 ปี จนถึงกลางปี 2026 ทั้งนี้ครับโรม่าเตรียมที่จะเซ็นสัญญากองหลังตัวกลางรายใหม่เพิ่มเติม โดยพวกเขากำลังจะได้ตัวมาริโอ เออร์มาโซเซนเตอร์แบ็กชาวสเปนที่ไม่มีสังกัดในเวลานี้หลังจากที่หมดสัญญากับทางแอตเลติโกมาดริดเข้ามาแทนที่แนวรับที่กำลังย้ายออกจากทีมไปนั่นเองเดียและติกครับสื่อดังของอังกฤษมีการรายงานออกมาว่าเชลซีมีการบรรลุข้อตกลงในการขยายสัญญาฉบับใหม่กับนิโคลัสแจ็คสันเพิ่มออกไปจนถึงปี 2033 สำหรับแจ็คสันครับทำประตูในเกมเสมอกับคริสตัลพาเลซ 1-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งเขายิงไปแล้ว 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ในช่วงซีซั่นนี้ สัญญาฉบับใหม่นี้มีระยะเวลานานจนถึงปี 2033 หรืออีก 9 ปีต่อจากนี้ แถมยังมีออปชั่นสำหรับการขยายเพิ่มอีก 1 ปีด้วยกัน การต่อสัญญากับแจ็คสันจะเกิดขึ้นให้หลังจากเชลซีมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับโคพาเมอร์เพลย์เมเกอร์คนสำคัญของทีมที่อยู่กับทีมจนถึงปี 2033 เช่นกันลิวสโมสรดังจากลีกฝรั่งเศสได้ทำการยื่นข้อเสนอให้กับอองโตนี่มาร์ซิยาลอดีตศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่นักเตะไม่มีสังกัดใหม่มาราวๆ 2 เดือนเต็มๆหลังจากหมดสัญญากับทางปีศาจแดงกองหน้าชาวฝรั่งเศสยังคงไร้สังกัดอยู่ในเวลานี้แล้วก็สามารถเซ็นสัญญากับทีมใดก็ได้แม้ว่าตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดทำการไปแล้วเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาตามรายงานจาก RMC ครับมีการเปิดเผยว่าลิวกำลังมองหาแนวรุกรายใหม่ในขณะที่ตลาดซื้อขายนักเตะของฝรั่งเศสเพิ่งปิดตัวลงทำให้พวกเขามีข่าวกับทางมาร์เซียลที่ยังสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวอยู่ในเวลานี้สื่อดังกล่าวครับยังมีการระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าอดีตศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยินดีที่จะมีการลดค่าจ้างของตนเองลงเพื่อช่วยให้การเจรจาเนี่ยง่ายขึ้นหลังจากที่ประทับใจกับผลงานช่วงต้นซีซั่นของลิวนั่นเองตามรายงานจากการโชเมกาโต้ครับสื่อของฝั่งอิตาลีมีรายงานออกมานะครับว่ายูเวนตุสจะทำงานอย่างหนักในการหาสโมสรใหม่ให้กับอาตูแล้วก็คอสติสสองกองกลางที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเตียโกมาตาแล้วก็ยูเวนตุสเองก็ต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายเช่นกันยูเวนตุสมีความพยายามในการขายทั้งสองคนมาตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยอาตูกลายเป็นตัวเลือกของทางนาโปลีแต่ว่าสุดท้ายทางนาโปลีเนี่ยก็ไปสัญญากับแม็กโทเมเนขณะที่คอสติดเคยเจรจากับทางฟิออร์แต่ว่าสุดท้ายทางฟิออร์ก็ไปได้ตัวโรบินโกเซนจากยูเนียนเบอร์ลินเข้ามาร่วมทีมแต่อย่างไรก็ตามครับทางยูเวนตุสยังคงมีทางออกก็คือทางสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียกับสโมสรในลีกตุรกีที่ตลาดซื้อขายยังเปิดทำการอยู่แต่อย่างไรก็ตามในรายของ คอสติดเป็นงานยากมากกว่าอาตูเพราะว่าปีกชาวเซอร์เบียปฏิเสธมาแล้วหลายข้อเสนอนั่นเองสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนครับตามรายงานจากสกายอิตาเลียมีการระบุว่านาโปลีไฟเขียวให้มีทีมสามารถยืมตัวโอซิมเฮนไปร่วมทีมได้หนึ่งในนั้นก็คือกาลาตาสรายทีมดังจากลีกตุรกีนั่นเองที่ลีกตุรกียังเปิดตลาดอยู่นะครับโอซิมเฮนในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับได้รับความสนใจจากเชลซีแล้วก็หลายๆทีมในยุโรปรวมไปถึงทีมจากลีกซาอุเช่นกันแต่ว่าสุดท้ายดีลดังกล่าวเนี่ยก็ไม่เกิดขึ้นสำหรับลีกตุรกีครับตลาดซื้อขายของพวกเขาจะปิดตัวลงในวันที่ 13 กันยายนนะฮะขณะที่ในรายของเคเรนทิปเปียครับก็มีโอกาสที่จะย้ายออกจากนิวคาสเซิลเช่นเดียวกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับถึงแม้ว่าตลาดซื้อขายนักเตะในสหราชอาณาจักรจะมีการปิดตัวลงนะครับแต่ว่าก็ยังมีทางออกก็คือลีกตุรกีแล้วก็ลีกซาอุดิอาระเบียที่ยังคงมีการพูดคุยหรือมีการซื้อขายกันได้อยู่นะครับตามรายงานจากสกายปอร์ตครับรายงานออกมาว่าตอนนี้มี3ทีมจากลีกตุรกีมีการติดต่อเข้ามาแล้วเพื่อขอยืมตัวทิปเปียพร้อมกับเงื่อนไขซื้อขาดแล้วก็ยังมีทีมดังจากลีกซาอุดิอาระเบียอย่างอัลเอติฮัดที่พยายามเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมารอติดตามกันดูต่อไปว่านักเตะเนี่ยต้องการย้ายไปลีกซาอุไหมหรือย้ายไปเล่นในลีกตุรกีมากกว่าแต่ตอนนี้แนวโน้มก็คือทางนักเตะอาจจะมีความต้องการอยู่ในอังกฤษต่อไปซึ่งทำให้การย้ายเนี่ยมันก็น่าจะเกิดขึ้นยากเป็นอย่างมากในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็จะต้องรอไปในช่วงตลาดมกราคมเลยทีเดียวนะฮะ